มึงถ่ายเหรอ
Yeah, yeah, yeah.
กูถ่ายตั้งนานแล้ว
I fucking Oh, it's okay. Yeah, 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 that's right. There's some
What? Oh hell no.
motherfucker. ไม่เป็นไร
What? เกิน
Let's fall Let's fall in to the fucking water.
สงกรานต์ครับต้อง
We'll be young forever. <laughs>
อาร์มสงเอ้ยอาร์มสงกรานต์ครับเรามันจุเล่นน้ำกันเถอะ
ใครมีถังมั้งเก็บน้ำไอ้พวกนี้ให้หมด Fucking pig man. Fuck you pig man.
Fuck.
เจ็บกว่าคือฉันและใครข้างหน้าต้องเจอ
ทำไมมันไม่กระโดด ขอให้อาร์มตก
We'll be young for
เฮ้ยทำไมมันเกิน พอมันขึ้นได้แล้วมันก็เกินอย่าง
a
yeah
That fucking
ทำไมมันไม่ถึง คนแม่งบังหน้ากัน
Why it don't jump, man? What the hell? What the What the hell?
What?
That's right, motherfucker. This how we roll.
ไปไงวะ
This how we roll, y'all.
โยโหล
เดี๋ยวแล้ว Yeah.
หล่นสินะอุ้ยเชี่ยทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวมันมี มันมี
What เดี๋ยวทำไมหล่นวะ เมื่อกี้กำลังงง เงือบ
ฮัลโหลครับ
ฮะ
ผมก็ Fuck.
กูขออย่างหนึ่งมึงไปเปลี่ยน skin เป็นแบบธรรมดาก่อน เพราะกูเกิดมาแล้วกูชอบเจอหน้าเดอร์ปี้มึงเนี่ย
โอ้
นะ
อ๋อไม่เป็นไร
What?
Yeah, this is easy. Oh hell no. Yeah, yeah. Fucking keyboard.
เฮ้ยทำไม
Oh my god, then why I have to do this shit like a bitch?
ทำไมมันไม่ถึงอะครับ
I don't know.
คุณผู้ชมดูให้หน่อยครับว่าทำไมถึงไม่ถึงครับ
ความเป็นธรรมอยู่ที่ไหนครับ ก็ไม่รู้สินะ
อยู่ที่ What?
Oh this is easy. Wow this
เป็นด่านที่ง่ายนะครับ
นะครับ โอ้โห ถ้าตกนี่เหี้ยเลยนะครับ โอ้โห ผมจะ เอ่อ เลิกเล่นเลยนะครับ แล้วก็ทุบ keyboard ทิ้ง
แน่ใจนะ
อือฮึถ้าผมตกเกิน
แล้วไอ้ตรงนี้ที่มึงผ่านไม่ได้เนี่ย
เกินเกินสะ
กูก็ผ่านไม่ได้
สามครั้งครับ ถ้าผมตกประมาณสามครั้งนะครับ
ฮะ ไม่ <coughs> สวยเวอร์ อ้าวผ่านหลังมา เอาไม่ทันแล้ว กูหล่นน้ำก็ได้
อะไร
เปล่า มันหยุดอยู่ตรงที่วางของ
Let's fall end
ตกใช่ไหม ทุบคอมเลย
สามรอบครับ Let's fall
รอบหนึ่ง
this
ยัง ยังจะหล่น
time you gonna fall
เฮ้ย ทำไมมันกระตุก
like a motherfucker you make me fucking oh fucking
เฮ้ย มันหล่นนะครับ
ทำไมมันโหลน
ไอ้ไอ้
ทำไมมันทำไม
ไอ้ไอ้ ไอ้
Oh
ไอ้พวกอาบัง
Oh
Enderman ยังอยู่เลยครับ
Do you see that shit?
Nope
กูข้าม ขออีกรอบหนึ่งนะ อีกรอบหนึ่งนะ
เยี่ย ผ่านแล้ว
เยี่ย
ไอ้อาบัง ไม่ใส่ชุด Checkpoint
โอเค
Seriously? Oh hell no.
โอ เครอบสุดท้ายนะครับ เราจะพยายามกันด้วยแรงทุกอย่างที่มีเดิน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 ฉันเป็นช่างเพลงจริงรอจริงจบเป็นใจไอ้กอนกินกินกินขี้แล้วกินกินกิน
ไปไหนวะ